สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ เปิดมาตรการช่วยเหลือชาวไร่อ้อยขายอ้อยสดมีเงินเพิ่ม รัฐจ่าย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อย เช็คราคาอ้อยขั้นต้น ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด วันเริ่มเปิดหีบอ้อยส่งโรงงานน้ำตาล กอนให้ราคาเดียวนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อตัน ดูราคาอ้อยปีนี้รับซื้ออ้อยถูกลง ย้ำตัดอ้อยไฟไหม้ถูกหักเสียเงินตามนะคะ มาฟังรายละเอียดพร้อมกันว่าแต่ละอย่างจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับกอนนะคะ มีมติให้โรงงานน้ำตาลเริ่มเปิดหีบของปี หกเจ็ดทับหกแปด ตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคมเป็นต้นไป ซึ่งปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะประธานกรรมการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ได้มีการลงนามนะคะ ประกาศวันเปิดหีบอ้อย และสอนได้มีหนังสือแจ้งไปยังเกษตรกรชาวไร่อ้อยทั่วประเทศ เพื่อสื่อสารให้ชาวไร่อ้อยนะคะ เตรียมความพร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวในฤดูการผลิต หกเจ็ดทับหกแปด แล้วนะคะ การเปิดมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสด ฤดูการผลิตนี้นะคะ นายใบน้อยสุวรรณชาตรี เลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายก็ได้มีการเปิดเผยว่าสำหรับคณะกรรมการนะคะ คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย หรือว่าบอร์ดกอนนั้นนะคะ มีมติมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งก็เป็นมาตรการรูปแบบใหม่ที่แตกต่างจากมาตรการในอดีตที่ยังไม่มีประสิทธิภาพ เพียงพอที่จะจูงใจให้เกษตรกรลดการลักลอบการเผาอ้อยได้ค่ะ ซึ่งเชื่อมั่นว่ามาตรการใหม่นี้นะคะ จะสร้างแรงจูงใจให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยเกี่ยวอ้อยสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านกลไกสร้างมูลค่าเพิ่มกับใบ และก็ยอดของอ้อยค่ะ ซึ่งเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยขายอ้อยสดมีเงินเพิ่ม รัฐจ่าย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อยนะคะ เกษตรกรชาวไร่อ้อยจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการขายใบและก็ยอดอ้อยนะคะ ซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมเสนอของงบประมาณจากรัฐบาลประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท เพื่อให้การสนับสนุนและก็ดูแลเกษตรกรชาวไร่อ้อย ที่เกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเข้าโรงงานน้ำตาลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ มาตรการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หน้าตัดอ้อยขายนะคะ โรงงานน้ำตาลทั่วประเทศอ้อยไฟไหม้หักเงิน สามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อตันอ้อยเลยนะคะ บอร์ดกยทมีมติเห็นชอบมาตรการป้องกันการลักลอบนะคะ การเผาอ้อย กำหนดให้หักเงินชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยถูกลักลอบเผาในแต่ละวันเป็นรายโรงงานค่ะ จากเดิมถูกหัก สามสิบ บาทต่อตันอ้อย เป็นถูกหักเงินนะคะ จำนวน สามสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อตันอ้อย ซึ่งคาดว่าจะช่วยลดการลักการเผาอ้อยได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ จากที่หัก สามสิบ บาทนะคะ ก็จะกลายเป็น สามสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวไร่อ้อยทุกท่านค่ะ